เลิกกินต้มเลือดหมูแล้วค่ะ
ที่ไม่ spoil อารมณ์ดูแล้วเป็นยังไง
แคนเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
พี่เชอร์เขาเอาพูดได้ปะ
ทำไมอ่ะ วันนี้มินจะมาดูหนังของพี่เชอร์ค่ะ เป็นหนังผีทุกคนเรามาดูรอบดึกด้วยนะ ซึ่งคนที่ชวนก็คือเป็นเพื่อนของพี่เชอร์ และวันนี้มีนก็มาดูกับแคนแคนด้วย แคนแคนก็เพิ่งเจอกับพี่เชอร์เมื่อไม่นานมานี้งานแรกของสัจจากลัวมีนะแอบกลัวเพราะมีนะกลัวผีนะคะ แคนแคนมาแล้ว
แคนมาแล้วหน้าแคนแคนไม่มีเครื่องสำอางแล้ว
เดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ให้นะ มาดูอะไรนะพนอ
พนอ
กลัวหนังผีปะ
ผมไม่ได้ดูหนังผีมาสองปีแล้ว
จริงเหรอ รอบนี้จะได้ดูแหละ กลัวพี่เชอร์ปะ
เออ พี่เชอร์เป็นคนที่เล่นหนังและอินอยู่นะ
เออ
แล้วไม่ได้ติดภาพอ่ะ
เพิ่งเจอพี่เชอร์ไปนี่
ใคร
แคนไง ไม่ใช่เขา เขาไม่ได้เจอ เอออิจฉานะ กลัวไหมกลัวไหม
นี่มันไม่น่าจะผีมากหรือเปล่า
หนังไสยศาสตร์ค่ะ
ชุดนอนอุดหนุน support รุ่นพี่ใช่ไหม แล้วก็ เอฟ ซี ของมีน
อ่า
ได้เจอ
เยี่ยวเยี่ยวไหล
ไม่ไปห้องน้ำอ่ะ
ด้านบนเริ่มด้านบนแล้วก็ถ่ายลงมา
แกล้งหรือนี้จริงอันนี้
จริงจริงจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ทิ้งเขาอะ
แกล้งมีนไม่มีไม่เคยแกล้ง
เดินตามมาตามมา
แกล้งมีนไม่มีไม่เคยแกล้ง
ความจริงใจของเพื่อนไม่มีอ่ะ ก็ทุกคนไม่มีใครลง
อะไร
คอนเทนต์
ตอนนี้กำลังคบกันอยู่
อ๋อ
ใช่
ไปออกรายการ
ครับ
ใหม่ใครโสด
ใช่ครับ
โสดอยู่ปะ
โสดครับ
เอ้าเพราะว่าคบกับคนนี้อยู่
ใช่ครับเขาก็เลยไม่ไม่เลือกผมครับ
ผิดไปแล้วผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ไปไปไป
แคนอยู่กับเขาแล้วกันนะจบจบ
โอ้ยเจ็บเท้า
อะไรแคนอยู่กับมีนค่ะแคนอยู่ค่ะใช่ไหมแคนเออนี่ไง
แคนเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
นี่นะคะรอดูหนังพี่เชอร์ค่ะเป็นไสยศาสตร์นะคะเออน่ากลัวน่ากลัว
หนังเลยครับพี่มีนกรี๊ดกรี๊ดทั้งเรื่องเลยครับไม่ไม่ได้ดูอะไรมีกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างเดียว
นี่กรี๊ดกันอยู่สองคนอ่ะกรี๊ดก็มัน
คนเดียว
หลอนนะกรี๊ดป้ากรี๊ดไหม
ไม่กรี๊ดแต่ว่าจะเลิกกินต้มเลือดหมูแล้วค่ะ เลือดทั้งเรื่อง
ใช่แบบมันสยอง พี่เชอร์เล่นดีมาก
พี่เชอร์เล่นดีมาก
พี่เชอร์เล่นดีแบบเข้าถึงบทบาทแบบ oh my god ไม่คิดว่าจะ
คือไม่คิดว่าจะเห็นมุมมอง
อินขนาดนี้ มุมนี้ของพี่เชอร์คนสวยขนาดนี้ แต่เล่นถึงได้ขนาดนี้
เยี่ยมมากครับ
เออ เยี่ยมมากดีมากนะคะ อย่าลืมไปดูนะ ทุกคนพนอทุกโรงภาพยนตร์ สัมภาษณ์หน่อยแค่
ไม่อยากนึกถึง
เป็นยังไงบ้าง
ไม่อยากนึกถึง
เรื่องอะไรหนัง
พูดเดี๋ยวไม่ได้มันคือ spoil
เออไม่ไม่ไม่ spoil อารมณ์ดูแล้วเป็นยังไง
มันค่อนข้างที่จะสะเทือนอารมณ์
สะเทือนเลยเหรอแล้วกรี๊ดตลอดเลยปะเขาก็กรี๊ด
อม
แปลว่ามันแสดงได้แบบเห็นภาพจริงๆไงแล้วมันถึงรสไม่เชื่อเป็นไง
เล่นดี
เออเชอเล่นดีมาก มีกรี๊ดหลายฉากปะ
คิดเสียงดนตรีอะไม่มีไม่มีอะไรเลยเสียงปุ้มมาก
jump scare เยอะมากๆ
jump scare ที่ไม่ได้มีอะไรโผล่
ที่ไม่มี scare กันอยู่สองคนทำไมอ่ะก็เรามันอินอ่ะ บอกพี่เชอร์ด้วยดิว่าน้องมีนสุดน่ารักมาดูแล้ว
อ๋อได้ครับพี่เชอร์เขาเอาพูดได้ปะ
พูดได้ดิทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มามาอุดหนุนเยอะๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทำยอดทำยอด
ทำยอดอยู่
หนังดีมากเลยนะทุกคนไปดูกันนะ
เราดูเป็นหนังตลกได้ไหม
เออแล้วมันขำอ่ะ เออเปียกหล่อให้อภัย
เออเปียกตายไม่ได้หรอ
ใช่
ขอโทษค่ะเสียงดัง